สวัสดีครับวันนี้เราเติมน้ำมันที่เหลือ3กิโลนะครับ ดูซิว่าน้ำมันจะขึ้นไหม ขึ้นมาเป็น12โลแล้วหลังจากที่หลายวันก่อน ไม่ขึ้นเนาะ72โล ตอนแรกเหลือ3โลนะครับตอนนี้ขึ้นมา72แล้ว ก็เห็นเพื่อนๆสมาชิกท่านอื่นถ่ายนะครับผมก็เลยลองดูบ้าง ตอนนี้จะเติม 1,000 บาทนะครับขึ้นมาแล้ว72โล นี่เราจะเติม 1,000 นะครับวันนี้เราจะให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับ เราเติม 1,000 บาทตอนนี้700แล้วนะครับ
นี่ถ่ายอะไรถ่ายวิดีโอเหรอ
สมาชิกเขาโพสต์ว่ารุ่นนี้เติมน้ำมันแล้วมันเลขไม่ค่อยขึ้น ก็เลยจะให้เพื่อนๆดู1,000 บาทนะครับได้ ตอนนี้โชว์มา405 โลนะครับโอเค วันนี้ไม่ผิดหวัง หลายวันก่อนเติมเต็มถังไม่ขึ้นเลยนะครับ วันนี้เราขึ้นนะครับเติมน้ำมันขึ้นแล้ว 1,000 บาทขึ้นมา
1,000 นะครับ 1,000 บาท
405 โลนะครับขอบคุณสมาชิก Ford Ranger ทุกคนนะครับ ลาไปก่อนนะครับกับทริปนี้ครับสวัสดีครับ